สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณรงค์เสรีศิริขจรนะครับ เป็นแพทย์แผนกหูคอจมูก โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ การคัดจมูกเนี่ยโดยการสังเกตดูลมหายใจ ว่าจมูกเราหายใจดีสองข้างหรือเปล่า บางทีเราเกิดการคัดแน่นจมูกโดยที่เราไม่รู้ตัว อาจจะใช้นิ้วมือปิดจมูกทีละข้างดูว่าลมหายใจเข้าออกไหม ตอนนั้นอาจจะรู้ได้ว่าตัวเราเนี่ยหายใจได้จมูกข้างเดียว ช่วงกลางคืนเนี่ยที่มีอากาศเปลี่ยนหรือมีฝุ่นเกิดการบวมของเยื่อจมูกเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะหายใจลำบาก พอหายใจทางจมูกลำบากเนี่ยอาจจะมีผลทำให้เกิดอาการกรนออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ สาเหตุของการคัดจมูกเนี่ยอาจจะเป็นได้จากอันที่หนึ่งก็คือโดนฝุ่นอากาศเปลี่ยน หรือมีสิ่งกระตุ้นอย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า อาจจะทำให้เกิดการบวมของเยื่อจมูกได้ ปัจจัยที่สองก็คือเนื้องอกหรือการอักเสบของโพรงไซนัส อาจจะทำให้มีริดสีดวงจมูก ตัวเนื้องอกก็อาจจะมาขวางทำให้การหายใจทางจมูกลำบาก ปัจจัยที่สาม อย่างเช่นแกนจมูกคด เวลาแกนจมูกคดเนี่ยมันจะมีการคอมเพนเซตชดเชยของเยื่อจมูกอีกข้างหนึ่งเกิดการบวมขึ้น เราก็อาจจะหายใจทางจมูกได้ลำบาก ก็เป็นผลทำให้มีอาการคัดแน่นของจมูกได้ครับ พอเรารู้อาการแล้วเนี่ยถ้าเราได้ไปพบแพทย์แพทย์ก็จะมีการตรวจลำดับต้นก็คือดูโพรงจมูกด้านนอกว่ามีอาการบวมมีก้อนเนื้ออะไรขวางทางจมูกไหมโดยการถ่างจมูกดูอันที่สองก็คือถ้าคุณหมอเขาตรวจจากภายนอกแล้วเห็นได้ไม่ชัดก็สามารถใช้กล้องส่องเข้าไปทางจมูกเวลาใช้กล้องส่องเข้าไปทางจมูกเนี่ยเราก็จะมองเห็นเยื่อบุจมูกจะเห็นแกนจมูกจะเห็นลักษณะของเนื้องอกที่มาขวางในรูจมูกได้ครับ การรักษาการคัดแน่นจมูกเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ต้นเหตุ ถ้ามีลักษณะของการติดเชื้อ หรือมีอาการแพ้อากาศ ถ้ามีลักษณะของการติดเชื้อทำให้มีโพรงไซนัสอักเสบเนี่ยเยื่อจมูกมันจะบวมเนี่ยเราก็ต้องรักษาการอักเสบของโพรงไซนัสด้วยยาปฏิชีวนะ แต่ถ้าเกิดมีอาการแพ้ร่วมด้วย เราก็เติมยาแก้แพ้เข้าไป แล้วก็บวกกับยาลดอาการคัดแน่นจมูก ยาก็จะเข้ามาช่วยในจุดที่ในระยะต้นๆนี้ นอกจากการรักษาด้วยยาแล้วเนี่ย เอ่อ เรายังมีการรักษาด้วยการใช้คลื่นวิทยุเข้าไปจี้ใน เยื่อบุจมูกเพื่อลดอาการบวม แต่การจี้ด้วยคลื่นวิทยุเนี่ยอาจจะมีผลการรักษาช่วงสั้นๆ อย่างเช่นปีถึงสองปี แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพบว่ามันมีแกนจมูกคดด้วยเนี่ยการเข้าไปทำผ่าตัดเพื่อลดอาการคดของจมูก แล้วก็ลดอาการบวมของเยื่อจมูกเนี่ยจะทำให้การรักษาเนี่ยถาวร เนื่องจากแกนจมูกที่มันคดเนี่ยเราสามารถผ่าตัดตามวิดีโอที่เปิดให้ดูเนี่ยนะครับ ให้เห็นว่าเรา ปรับไอตัวแกนจมูกที่มันคดให้มันตรง แล้วก็เยื่อจมูกที่มีอาการบวมเนี่ยเราสามารถลดอาการบวม แล้วก็เข้าไปควบคุมเส้นประสาทอัตโนมัติได้ ตัวเส้นประสาทอัตโนมัติเนี่ยจะมีผลทำให้เกิดอาการคัดแน่นจมูก แล้วก็มีการหลั่งของน้ำมูกเยอะก็ทำให้อาการแพ้หรืออาการคัดแน่นจมูกเนี่ยทุเลาลงได้อย่างถาวร ท้ายนี้ก็ขอฝากผู้ชมทางบ้านนะครับ ให้ดูว่าถ้าเกิดเรามีอาการคัดแน่นจมูกควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะให้ตรวจรักษาหรือหาสาเหตุ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาการคัดแน่นจมูกอาจจะเป็นต้นเหตุที่จะทำให้เกิดอาการของไซนัสอักเสบ หรือมีอาการคัดแน่นจนหายใจลำบาก แล้วมีอาการกรน ทำให้การกรนบางช่วงเนี่ยขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอเนี่ยกลางวันอาจจะมีอาการมึนงงเพลียได้นะครับ